ทำไมเจ้าของแฟรนไชส์ควรจดทะเบียนนิติบุคคล ปัจจุบันธุรกิจแฟรนไชส์สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลให้กับประเทศไทย มีส่วนช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถขยายกิจการได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถลดข้อจำกัด สร้างความได้เปรียบในด้านแหล่งเงินทุน รวมถึงการสร้างผู้ประกอบการธุรกิจรายใหม่ ให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาของแฟรนไชส์ไทยส่วนใหญ่ยังเป็นรายเล็กๆ ไปถึงกลาง เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งยังเป็นแฟรนไชส์แบบบุคคลธรรมดาเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้มีข้อจำกัดมากมายในการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องของสินเชื่อและการขยายตลาดต่างประเทศ ตลอดจนการตรวจสอบจากกรมสรรพากรในเรื่องของเงินเข้าออกบัญชีจำนวนมากๆ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com จะพาคุณไปดูว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลมีข้อดีอย่างไร หนึ่ง การเป็นนิติบุคคล แม้ว่าจะต้องทำบัญชีส่งสรรพากร แต่ก็จะทำให้ธุรกิจต้องเสียภาษีตามผลกำไรที่เกิดขึ้นจริง ตามรายงานทางบัญชี ถ้าปีไหนธุรกิจขาดทุนก็ไม่ต้องเสียภาษี และสามารถยกยอดผลขาดทุนในปีนี้ไปใช้ในปีถัดไปได้ ซึ่งต่างจากการเสียภาษีแบบบุคคลธรรมดา และถ้าผลประกอบการธุรกิจขาดทุนไม่สามารถยกยอดไปในปีถัดไปได้ แต่ในทางภาษีถึงอย่างไรก็จะหักค่าใช้จ่ายแค่ตามอัตราเหมาจ่าย กล่าวคือการทำธุรกิจรูปแบบบุคคลธรรมดา แม้ว่าจะขาดทุนก็ยังต้องจ่ายภาษีอยู่ดี สอง การเสียภาษีของนิติบุคคลจะคิดจากกำไรทางภาษีเท่านั้น และภาษีที่ต้องจ่ายภายใต้กฎหมายไทยมีอัตราสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างจากอัตราภาษีแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่อัตราสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าการเสียภาษีของนิติบุคคล สาม การเป็นนิติบุคคลทำให้ธุรกิจดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา ทำให้สถาบันการเงินมีความเชื่อมั่นในการปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจ ซึ่งโอกาสในการได้สินเชื่อที่มากขึ้น ก็หมายถึงโอกาสในการเติบโตของธุรกิจที่มากขึ้น สี่ การเป็นนิติบุคคลจะทำให้เงินของธุรกิจและเงินเจ้าของธุรกิจแยกออกจากกันอย่างชัดเจน ทำให้เกิดความไม่สับสนระหว่างเงินทั้งสองส่วน ถ้าธุรกิจเป็นแบบธุรกิจบุคคลธรรมดา หากมีการบริหารจัดการไม่ดี อาจทำให้ไม่สามารถควบคุมธุรกิจได้ ห้า การเป็นนิติบุคคล เป็นการจำกัดความรับผิดชอบต่อหนี้สินของบริษัท ตามมูลค่าหุ้นของตัวเองที่ลงไปในบริษัท หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าบริษัทเกิดความเสียหายถึงต้องล้มละลาย คุณในสถานะเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทก็จะสูญเสียสินทรัพย์ไปแค่ตามมูลค่าหุ้นเท่านั้น แต่ตัวคุณไม่ได้ล้มละลายตามบริษัทไปด้วย สรรพากรเช็คเงินเข้าออกมากต้องระวัง ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา กรมสรรพากรได้เอาจริงเอาจังในเรื่องของเงินเข้าออกในบัญชีธนาคาร ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งขายสินค้าออนไลน์ โดยใครที่มีรายการเงินฝากหรือรับโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองรวมกันทุกบัญชี ทุกธนาคารจำนวน สามพัน ครั้ง หรือในหนึ่งบัญชีมียอดฝากจำนวน สองร้อย ครั้ง และยอดรวมเกิน สอง ล้านบาทต่อปี เฉลี่ยเดือนละ สิบเจ็ด ครั้ง หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ข้อมูลจะถูกส่งไปที่กรมสรรพากร ซึ่งมีอำนาจในการตรวจและเรียกบุคคลดังกล่าวเข้าไปชี้แจง เพราะคิดก่อนว่าบุคคลดังกล่าวน่าจะแอบทำธุรกิจแบบเงียบๆ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ พร้อมกันนี้ผู้ที่ถูกเรียกจะต้องเคลียร์ให้ได้ว่าจำนวนเงินดังกล่าวมาจากที่ไหน ถ้าเคลียร์ไม่ชัดก็จะถูกประเมินรายได้ใหม่ พร้อมทั้งคำนวณภาษีเงินได้ที่ต้องจ่ายย้อนหลัง พร้อมค่าปรับมโหฬาร อีกทั้งยังต้องเจอคดีอาญาอีกด้วย คนที่ทำถูกต้องทำการค้าปกติที่มีที่มาของเงินชัดเจนไม่ต้องกลัว แต่คนที่มีรายได้เยอะๆ แอบทำในนามบุคคล ไม่จดทะเบียนนิติบุคคล รับรองได้ว่าไม่น่ารอด ดังนั้นใครที่ค้าขายมากขายดีควรจะจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเพื่อเข้าระบบอย่างถูกต้อง ธุรกิจแฟรนไชส์ควรจดทะเบียนนิติบุคคล ธุรกิจแฟรนไชส์เปรียบเสมือนธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะก่อนเข้าสู่ระบบแฟรนไชส์จำเป็นต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุน ยิ่งปัจจุบันธุรกิจแฟรนไชส์สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลให้กับประเทศไทย มีส่วนช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถขยายกิจการได้อย่างรวดเร็วปัจจุบันต้องยอมรับว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่ยังเป็นบุคคลธรรมดายังมีอยู่มาก มีโอกาสโดนเรียกสอบที่มาที่ไปของเงิน ถ้าหากเป็นแฟรนไชส์ขายมาก ขายดี มีเงินเข้าออกบัญชีเป็นจำนวนมาก หลายบัญชีก็จะต้องถูกเรียกตรวจสอบเช่นเดียวกัน เพราะเป็นการทำธุรกิจที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการเสียภาษีที่ถูกต้อง ดังนั้นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ยังเป็นบุคคลธรรมดาควรที่จะเข้าสู่ระบบด้วยการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เพื่อจะได้เสียภาษีที่ถูกต้อง อีกทั้งยังได้รับความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจจากบุคคลภายนอกมากกว่า ดูเป็นทางการมากกว่า นอกจากนี้ยังจะช่วยธุรกิจแฟรนไชส์ที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล สามารถขอสินเชื่อจากทางธนาคารได้ง่าย และได้วงเงินจำนวนมากกว่าการเป็นบุคคลธรรมดา เพราะการเป็นนิติบุคคลจะการันตีความมีตัวตน และสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้น ประการสำคัญ การจดทะเบียนนิติบุคคลจะทำให้มีข้อมูลพื้นฐานของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง มีใครบ้าง และมีข้อมูลเป็นอย่างไร ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับประชาชนได้ค้นหาข้อมูลธุรกิจแฟรนไชส์ที่สนใจ ได้อย่างครบถ้วนและถูกต้อง และยังให้เกิดประโยชน์ในการกำหนดทิศทางสำหรับการส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์ของไทย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ